ออกมาขอโทษแล้วนะครับ เสแสร้งอีกแล้วนะครับ อีแจ๊ะนะครับ ในนิทานเรื่องนี้ครับย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ โอ้โหนะครับนะ ต้นไลฟ์เลยนะครับ ต้นไลฟ์เลยออกมาขอโทษ ว่าต้องออกมาขอโทษก่อนนะคะ ที่ไปทำให้เรื่องราวมันเกิดขึ้น จริงๆก็พูดดักไว้ก่อนนะคะ จริงๆแล้วก็ไม่อยากพูดหรอกค่ะ แต่ในเมื่อมีการพูดโยงถึงกันนะคะ หนูก็เลยต้องออกมาพูดครับ การที่เราไว้ใจนะครับ การที่เราไว้ใจ การที่เราไว้ใจนะคะ ที่ระบายความในใจปรึกษากับเพื่อน กับเรื่องราวต่างๆ เพราะเราไว้ใจนะคะอ่ะย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ นี่ตอแหลมากเลยอ่ะกูไม่เคยเจอผู้หญิงแบบโอ้โหออกมาขอโทษกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นที่เราไว้ใจผู้หญิงคนหนึ่ง ไว้ใจเพื่อน เอาอีกแล้วครับ โยนขี้ไปให้จอร์จอีกแล้วครับในนิทานเรื่องนี้ครับ ดูดิครับสิครับ ดูมันครับ มันเกิดจากความไว้ใจของน้องนะครับ ที่มีต่อเพื่อนนะคะ ฉันเชื่อว่าเธอฟังอยู่ก็คือผู้ช่วยจอร์จฉันเชื่อว่าเธอฟังอยู่ ถ้าเธอไม่ฟังก็คงจะมีคนไปบอกต่อเธอนะคะ วันนี้ฉันจะพูดถึงเธอ อยากให้เธอคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา ถึงฉันจะนินทาใคร มึงไปนินทามาทำไมแจ๊ะฮะ มึงไปนินทาจอร์จก่อนทำไมกูถามมึงหน่อย แล้ววันนี้ออกมาพูดเป็นนางเอกนะครับ เอาแล้วพี่ครับ ไม่จบนะครับ เรื่องนี้บานปลายครับ เมื่อ แจ๊ะนะครับได้ออกมาฝากถึงจอร์จให้พี่ครับ ฉันจะฝากไปถึงเธอนะ จอร์จแจ๊ะไม่เคยทำร้ายเธอนะ ตอแหล มึงตัวทำร้าย มึงตัวแทงข้างหลัง มึงตัวเอาเรื่องออกมาไปพูดเข้าใจปะให้เธอจงมองไว้ด้วยว่า ฉันจะนินทาใครก็ตาม ฉันพูดอะไรก็ตาม ฉันเคยทำร้ายเธอไหม ฉันเคยทำร้ายเธอไหม มึงนั่นแหละตัวทำร้ายมัน ถ้ามึงไม่ทำร้ายมัน มึงจะพูดทำไมไลฟ์สด ให้มันถูกทัวร์ลง อย่าพูดแค่นี้ละค่ะ ไม่มีอะไรแฉต่อ อยากให้เธอไปดูเอาว่าฉันเคยทำร้ายเธอไหม <coughs> ถึงฉันจะเคยนินทาใคร ฉันก็ไม่เคยทำร้ายเธอนะคะ ออกมารับสารภาพแล้วค่ะ ออกมาขอโทษแล้วค่ะ ไม่กล้าค่ะ ทุกคนเกิดมาก็รู้อยู่แล้วว่า ชีวิตคนเรามีทั้งดีทั้งร้าย บางคนก็อาจจะเทาๆ บางคนก็อาจจะดำๆ แต่มึงอะดำเลยแหละอีเวนนะครับ นะ ประกาศแล้วนะครับ ตัวแจ๊ะเอง แจ๊ะจะไม่แฉ แจ๊ะจะไม่อะไรทั้งนั้นนะคะ ไม่กล้าไง ไม่กล้าไง เพราะแผลมึงเยอะฝ่าจอร์จไง มึงเอาดิ เอาดิ กูอะไรล่ะ อีป๊อต นินทาลับหลังมันนินทาได้ แต่เวลาเอาจริงออกมาทำเป็นรูปนางเอกกูกะแล้ว เพราะมึงต้องเป็นลูกนางเอกไอสัตว์ กูคิดไม่มีผิดเลย คนอย่างมึงนะครับแม่งสตรอเบอร์แหล่ได้โล่เลย ฉันอยากให้เธอ นิ่ง และให้เธอมอง ว่าที่ผ่านมาฉันเคยทำร้ายเธอไหม เต็มๆแหละ <coughs> ฟัง มึงให้ไอ้เกิบกับอียานไปร้องเรียนที่ในเครือญาติของมันทั้งที่มึงโดนคนเดียวมันเคยขอมึงแล้วมึงเคยให้มันไหม มึงบอกว่ามึงไม่เคยทำร้ายมันนี่คือการทำร้ายมันอีควาย ถูกต้องไหม เรื่องส่วนยางน้อย เป็นยังไงอะ จอร์จ ที่แปลงนั้นเป็นเครือญาติของจอร์จหมดเลย และมึงกำลังจะพาให้จอร์จมันโดนด้วย มันลามไปหมดเลย มันบานปลายไปหมดเลย มึงยังมาพูดอีกนะว่ามึงเคยทำร้ายไหม อีเวร ต่อให้ฉันไม่ดีต่อให้ฉันไม่ดีกับใคร ต่อให้ฉันไม่ชอบใจใคร แต่ฉันก็พูดกับเธอ เพราะฉันไว้ใจเธอเอาแล้วครับนี่เห็นไหมครับแสดงว่าอะไรแสดงว่ามันพูดความลับไปเยอะอีเวนตัวเนี้ย นะครับ มันนินทาผู้ใหญ่ไปเยอะเป็นเหมือนที่น้องบูมพูดเลย ออกมารับสารภาพออกมาขอโทษแล้ว ไม่กล้ากับจอร์จ เพราะอะไรอ่ะเพราะนินทาผู้ใหญ่ใจดีหลังบ้านไว้เยอะ วันนี้นางออกมาประกาศไม่ตอบโต้ แต่ออกมาประกาศว่าน่าสงสาร ผู้อีแจ๊ะน่าสงสารจังเลยอีเวนเวลามึงทำอะไรไว้มึงไม่ฟังบ้างอ่ะ เพื่อนอ่ะมันเตือนกันได้ เข้าใจปะเพื่อนอ่ะมันเตือนกันได้ นะแต่มึงเคยฟังเพื่อนหรือเปล่า ฮะ ว่าอย่า มึงเคยฟังเพื่อนหรือเปล่าว่า ชาวบ้านเขาจะเดือดร้อน ฮะเวน ไม่เคยทำร้ายเขาเลย ถึงแม้จะมีการพูดพาดพิงคนอื่นก็ตาม ฉันไม่เคยทำร้ายเขาเลย แต่ทำไมวันนี้ต้องมาทำร้ายฉันร้องไห้เนี่ยร้องไห้ เนี่ยร้องไห้ไม่ได้เรียกร้องที่จะต้องให้กลับมาดีกัน หรือกลับมาเอาใจกัน นะคะ ไม่เรียกร้องค่ะ แต่ถึงนาทีนี้ฉันก็ไม่คิดทำร้ายเธอเลย ตอบแหลร้องไห้เวน แค่อยากจะบอกแค่นี้แหละ เสแสร้งสตอ มึงสตอ นะ ออกมารับสารภาพแล้วนะครับว่า มันเคยคุย กับ จอร์จจริง ถึงเรื่องการนินทาต่างๆนานาแต่ฉันไม่เคยทำร้ายเธอเลย เมื่อคืนนี้มันบอกว่าไม่เห็นคอมเมนต์ แล้วมันนึกถึงตัวเอง นึกถึงเรื่องราวเก่าๆทุย ในยามที่เขาอยู่อ่ะ ทำไมไม่ดูแลเขาไว้ดีๆแล้วเวลาเขาไปอ่ะน้ำตาคลอเบ้าร้องไห้ ฮะ มึงจะไม่เหลือใครเลยพ่อแม่พี่น้อง พวกกูพูดอะไรกันไว้ไม่เคยมีผิดมึงจะไม่เหลือใครเพื่อนมึงก็จะไม่เหลือ แล้ววันนี้ก็มาถึงเป็นดังคำที่พวกผมพูดไหมล่ะ ฮะ นะครับ ออกมาเป็นแม่นางเอกแล้วค่ะ นั่งน้ำตาบีบน้ำตา นะคะ จะทำอะไรก็ทำไป จะแฉจะอะไรก็ไม่กลัวแล้วนะคะ เขาทำอยู่แล้วแหละ มึงไม่ต้องกลัวหรอก นะ ออกมานั่งเรียกร้องน้ำตาเรียกร้องคะแนนความสงสารจาก FC ถึงเรานะคะ จะเคยเล่าเรื่องราวต่างๆให้กันฟัง แต่เราก็ไม่เคยคิดที่จะทำร้ายเธอเลย แต่วันนี้ เธอแฉฉันเธอแฉเลย ฉันผ่านอะไรมาเยอะ นะ ตอแหลที่สุดเลยโอ้โห ผู้หญิงคนนี้นะครับสุดยอดมาก มึงไปง้อมันก็จบแล้ว แต่มึงเลือกที่จะไม่ง้อไงเพราะมึงไม่เอามันตั้งแต่ทีแรกแล้ว มึงหลอกใช้มันไง เขามองกันออกไหมเขามองไม่ออก จริงปะ เขามองออกว่ามึงหลอกใช้มัน จริงไหมล่ะ พูดถูกไหมล่ะอะ โธ่ ผู้หญิงคนนี้แม่งสุดยอดอ่ะผม นิทานครับนิทานนะ นิทานครับนิทานครับนิทาน เป็นเพียงแค่นิทานนะครับ นะครับ ใครก็มาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยครับนะโอ้โหน้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหลแล้ว เพื่อนทิ้งกูแล้ว สัตว์ตอนที่เขาดีๆมึงไม่ดูแลเขา ที่ตกเปนะครับนิทานครับนิทานครับนิทาน